เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยผ่านอีกแล้ว อุ้ยโหลดด้วยเออ ห้าดาวห้าดาวห้าดาวมา เออโอ้กูพูดไปตลอดไอ้ต้องพูดว่ามา สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง naklas นะครับและวันนี้นะคุณอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena พอผมเอาจริงเอาจังนะครับตอนนี้จะเลเวล สี่สิบเอ็ด แล้วจากเลเวล ยี่สิบแปด จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมได้รับคำชมมาอย่างเยอะแยะมากมายเรื่องความสามารถเรื่องของดวงนะครับผมแต่นะครับคลิปวิดีโอที่แล้วมีการคอมเมนต์กันมาอย่างท่วมท้นเลยครับดูจากนี่เลยนะครับที่คอมเมนต์กันมาทางนี้ด้วยครับทางนั้นด้วยครับเป็นร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยว่าทำไมไม่เอาออลมมาต้องอธิบายก่อนนะครับว่าณวันที่ผมเปิดในตอนนั้นน่ะตัวผมมาเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับที่กลับมาเล่นนะครับผมอยากให้ทุกๆคนนะครับได้กลับมาเล่นแล้วก็ feel เดียวกับผมเลยนะครับผมอยากจะนำเสนอแบบนั้นนะครับผมซึ่งถ้าผมเอาออลมมามัน อาร์ ที เอ ได้มัน กิววอล ได้ก็จริงแต่ว่านะครับผมคิดว่ามันก็คงลำบากมากถ้าผมมีลาปีตัวเดียวในการฟาร์มนะครับแต่ผมคิดว่าทุกๆคนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมแต่ไม่ต้องเสียใจครับมาดูนี่มาดูนี่วันนี้ผมมีอะไรมาดูนี่ห้าดาวแท้หนึ่งตัวอยู่ใน ไอ ดี ของผมเนี่ยวันนี้นะครับผมอารมณ์ของผมจะกลับมาหรือเปล่านะครับผมไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดครับวันนี้ผมจะพาอารมณ์กลับมาให้ได้นะครับแล้วก็ scroll เปิดนะครับเป็น scroll ทองอีกประมาณเจ็ดสิบอันนะครับแล้วตรงนี้ก็มีอยู่แล้วก็ยังไม่ได้รับพูดแล้วก็เดี๋ยวเรารับมาก่อนเลยแล้วกัน scroll ห้าดาวเพชรอีก หนึ่งพัน เพชรอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ เออแล้วตอนนี้นะครับอัปเดตทีมกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นมาพร้อมๆกับผมนะครับสามารถเข้ามาแชร์ข้อมูลกันได้ใน live stream ของผมเลยนะครับเพราะตอนนี้นะครับผมได้ทำ Cowgirl นะครับหกดาวเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับพอพูดถึงตัวนี้แล้วนะครับ Fairy นะครับ Fairy Queen นะครับผมโหต้องบอกเลยตอนนี้มีกิจกรรมด้วยนะครับผมก็ทำหกดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมและกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานี่เลยที่เรารอกันนะครับผมแจกรางวัลนะครับมีเป็นหนึ่งร้อยขั้นเลยนะครับแล้วก็มันทำให้ ไอ ดี ของเราแม่งเติบโตได้อย่างเยอะมากๆเลยผมโชคดีมากที่มาเล่นในช่วงนี้ โหตกใจใหญ่มาก โอ้ย ขวดน้ำกระดงกระเด็นเลยอ่ะ โอ้ยอย่าดมอย่าดมไม่เอาออก
แจกอีก yes
เอ้ยมีแจกอีกเหรอ
ฉลองครบรอบเจ็ดปี แจกจัดเต็มอีก หนึ่งร้อย รางวัล
จัดเต็มหนึ่งร้อยรางวัล
ไม่ว่าจะเป็นโดเรมอนและของรางวัลสุด exclusive อย่างชุดแปลงร่างราชินีแฟรี่พร้อมสกอร์ระดับตำนานที่จัดมาแจกให้แบบไม่ยั้ง
เจ็ดเคทั้งสกง skin เดวลงเดเวลลิง มาเต็มสกงสกอร์ห้าดาวเจอพี่น้องชาย
รางวัลเยอะขนาดนี้จะพลาดได้ไง
โอ้เจ้าโจ๊กยอดมาก ว้าวกูด้วยกูว้าวด้วยสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับไม่ต้องรีรอเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับเล่นพร้อมไปกับผมเลยนะครับเดี๋ยวเราจัดกันไปด้วยกันจนกว่าจะ อาร์ ที เอ เลยนะครับคลิปก็คงรันยาวไปสักยี่สิบคลิปไปเลยแล้วกันเป็นยังไงเออนะครับดาวน์โหลดได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันแจกหนักแจกจริงๆนะครับแค่เรานะครับทำนะครับแต้มนะครับสูงสุดสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น นะครับผมดูดิผมทำมา สี่พัน กว่าแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการนะครับ summon monster นะครับวิวัฒนาการหกดาวทุกๆอย่างเนี่ยก็จะเขียนบอกไว้แล้วซึ่งเราเนี่ยมีเวลาในการทำเนี่ยนานมากนะครับของรางวัลนะครับมีทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยอย่างเลยนะครับผมซึ่งนะสูงสุดที่ สามหมื่น แต้มนะครับผมเราก็สามสัปดาห์ก็ครบแล้วนะครับผมนี่ดูของผมรับมามันบอกเลยวันที่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันบอกเลยวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบสูตรน้ำอะไรเนี่ยผมรับของรางวัลมาทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เขามีแจกคัมภีร์สี่ดาวนะครับคัมภีร์ตำนานแล้วก็ skin queen อ่า Fairy Queen นะครับผมโอ้โหก็คือของในการปั้นตัวเกือบทั้งหมดเลยนะครับให้มาเยอะมากเดวิลลิ่งมา up skill นะครับผมโอ้โหคือเยอะจริงๆดูผมเลื่อนยังเข็ดนิ้วอ่ะแล้วก็นี่คือไฮไลท์นะครับ skin สุด limited นะครับผมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมโอ้โหคือถ้าทำกิจกรรมนี้แม่งช่วยเราได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับมาทำกิจกรรมกันเยอะๆเอาละครับแต่มันไม่ใช่ประเด็นครับผมสำหรับกิจกรรมมันดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาสานเรื่องราวของเราต่อให้จบครับผมอ่าซึ่งวันนี้นะครับผมได้เคลียร์ช่องไว้เรียบร้อยเตรียมรอรับมอนห้าดาวของเรานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่านะครับว่าเอาอะไรบ้าง โอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาเพชรแดงไปช้อปปิ้งกันก่อนนะครับผมแต่เดี๋ยวขอย้ำไว้ก่อนนะครับและนี่คือทีมทั้งหมดที่ผมมีใน ไอ ดี นี้นะครับมีแค่นี้จริงๆมีพายน้ำครับโง่ๆเอาไว้ลบ buff นะครับผมแล้วมีลาปิสนะครับผมเอ่อแล้วก็ Cowgirl แล้วก็ Fairy นะครับผมแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับบีดน้ำเนาะที่ที่ผมเพิ่งเลือกมาแล้วทุกคนแบบอยากจะให้ผมเลือกออลมอะเนาะเออซึ่งไอดีผมแม่งมันก็กล่าวนิดนึงอะนะแต่ไม่เป็นไรครับเราเล่นยับยับเลยช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตผสมสักนิดหนึ่งก่อนโอเคครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปผสมแวมรมกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อเอาไว้ทำอีฟิกนะครับผมมาหนึ่งตัวมิโนทอร์จระเข้เกาะเหล็กแล้วก็นี่ไป เรียบร้อยนะครับผมอัญเชิญแวมรมจัดไปครับผมโอ้โหโคตรเท่ รวมตัวฟิวชั่นผมว่าทุกๆคนต้องเคยผ่านมาหมดแล้วแล้วแวมลมเนี่ยในอนาคตนะครับผมก็มีตัวเกือบจะพร้อมแล้วเราจะสามารถเอาไปผสมเป็นอีฟิกไฟได้นี่ผมขาดพานมืดนะครับตัวเดียวโอเคไปไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปอ่าช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่าซึ่งนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะซื้อแพ็คพรีเมียมมืดนั่นแหละแต่นะครับคือผมเน้นจำนวนไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า ไอ ดี ของผมนั้นนะครับยังขาดอะไรเยอะแยะคลิปวิดีโอนี้เราเปิดกันหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นน่ะเอาให้มันสนั่นลั่นทุ่งเลยอ่ะเออฝากแชร์กันด้วยนะครับบอกว่าเลยว่า naklas มา summoner war แล้วน้องๆพี่ๆน้องๆเออจัดไปรัวๆพี่มาล้างแค้นออลมนะครับไม่ต้องเสียใจนะสำหรับทุกๆคนที่ไม่ได้อ่า ผมไม่ได้เลือกออลมไปในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ผมจะมาแก้ตัวไปเลยละกันฟ้าผ่าไม่ผ่ายังเงียบอยู่ โอ้โหนักรบยักษ์นะครับต่อเนื่องโอ้ยวันนี้อย่างเงียบนะน้องโอ้ สีดาวแต่คือมันไม่ได้ใช้ไงตัวเนี้ย โอเคต่อเนื่องเลยแล้วกันอุ้ยมีลางสังหรณ์นะว่ามันจะมานะต่อเนื่อง skip เร็วเกินไงเมื่อกี้กิฟฟอน
อีพ่นน้ำฮาปี้ ยาวไป นักพดเต๋า ต่อเนื่องและไม่ผ่านเลยนะไอ้สัตว์ต่อเนื่องไม่ต้องคาดหวังแบบชิวๆกรอบพีเซน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงไปยังไงจงเราเหมือนโอเค มาอีกหนึ่ง เป็นยังไงผ่านเรือเรือ โอ้โห ต่อเนื่อง เงียบอยู่ กิฟฟอนไฟ และ ยังไงยังวางอยู่หมาป่าไฟเฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้ว อุ้ยโหลดด้วยอนูบิสครับผมอนูบิสไฟ โอ้ยไอดีผมเหมือนมันเดือดว่ะเหมือนไอดีผมมันจะเดือดว่ะทุกคน ต่อเนื่องอีกร้อยสิบห้าแผ่นผ่านรัวๆโชว์พี่ๆเข้าไป หมียักษ์
อารมณ์อารมณ์อย่าที่ไปเสียกับกัมพีดาว แวร์วูฟน้ำ
A few moments later.
โอ้ยอินุเหลือแค่สิบหกใบแล้วครับผมแป๊บนึงนะผมว่าต้องเอาไอ้พวกนี้ไปเก็บก่อนว่ะมันอารมณ์แบบอ้ามึงมีตัวเยอะแล้วมึงไม่ต้องเอาเพื่อนข้าวเหม็นเปรี้ยวเริ่มมาแล้วข้าวเหม็นเปรี้ยวเริ่มมาแล้วไม่ต้องห่วงครับรัวๆนะครับอย่าลืมกด follow ช่องผมไว้ด้วยนะครับผมสำหรับการเปิดนะครับผม summon นะครับ Sky Arena รับรองนะครับช่องเราเปิดกันแบบมันๆเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับผมจะได้ต่อเนื่องอย่างเงียบน้องๆพี่ใจคอมมาเลยเลย เหนียวน้ำ เอ้ยแปลกๆแล้วว่ะ แฟรี่ไฟ หาปี้ลม เฮ้ และและ โอ้โหไอตัวจุดระเบิดไอตัวนี้ระเบิดครับผมคือมันมาคู่อะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเนี่ยออลมมันจะตามมาเนี่ยคือสายระเบิดมันเริ่มมาแล้วเดี๋ยวออลมมันจะตามมานะน้องๆรอดูนะครับพี่ๆน้องๆหนูๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมารอมันมารอเด็กมันมารอ เด็กมันมารอพญางูจงอาง พูดแล้วก็เสียวขาอินเฟอร์โนลม
สายฟ้าไม่ผ่าเลยนักพจไฟ เอ้ยแมมมอตโตถาโดเรมีปาปาลาทีโดหรือกิ้งก่าต่อเนื่องแฟรงเกนสไตน์ เอ้ย
Twelve seconds later.
ได้อาหารมาเต็มเลย <laughs> เริ่มแปลกๆเริ่มใจหวั่นๆเอ้ยเกิดเป็นราชาตู้เลดยาวันดิวะ
ต่อเนื่องยังเงียบอยู่นักธนูเวทแล้วก็นักพจไฟ เอ้ยผ่าหน่อยเพื่อนแฟรงเกนสไตน์เอ้ยผ่าหน่อยวัยรุ่นมิโนทอรัสไป เอ้ยวัยรุ่นหมัดเมา เอ้ยมนุษย์หมาป่าแวร์วูฟน้ำ
เอ้ยมนุษย์หมาป่าเออ ได้ลุ้นได้ลุ้นเออสวยแล้วแลพัดไฟ เอ้ยพัดลม เออให้มันผ่าบ้างให้มันผ่าบ้างคุณน้องสวยงามอีกเจ็ดสิบเอ็ดใบครับผมต่อเนื่อง อย่ารีรอ นักบวชเขียนได้ เฮ้ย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 โอ้แม่งเอ้ยกากอยเหรอ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคิเมล่าไฟครับเห็นมันโผล่มาแบบมีปีกมีอะไรแล้วโอ้ผมดีใจแล้วอะนึกว่าห้าดาวแท้คิเมล่าไฟออกนะครับผมที่ไหนได้แม่งกากอย โดนหลอกหกเก้าต่อเนื่อง ยังจางอยู่นักบวช และเพนกวิน ต่อไป อาร์คไฟ นักพดไฟอ๋อ เก้ามาอีกมาอีก ยังไง อุ้ยทำไมมันออกแต่ธาตุไฟอะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันคัมภีร์ธาตุไฟหรืออะไรยังไงเนี่ย Poison Master โอ้โหเนี่ยสายระเบิดแบบมายับยับเลยครับผมผมว่าเดี๋ยวออลมแม่งต้องตามมาเว้ยคือมันให้ลูกน้องมันออกกันมาก่อนอ่ะมันให้ลูกน้องออกกันมาก่อนจอมยุทธไฟ
ให้ลูกน้องแม่งแบบแป้นๆออกมาก่อนนะเดี๋ยวมันตามออกมาผ่ากันแบบนี้มันต้องโผล่บ้างนะวะตัว เออแมมมอสน้ำ
ทุกทีผมจะพูดว่าไปเว้ยต้องพูดว่ามา เอ้ยโอ้กูพูดไปตลอดไอ้ต้องพูดว่ามาโอ้สมุไรไฟครับผมคือมันมันเกิดอะไรขึ้นกับไอดีเนี่ยทำไมมันมาในธาตุไฟวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น ต่อเนื่อง ผมต้องพูดคำว่ามาผมลืม มา กิบ มาเอ้ยเฮ้ยพูดเป็นเล่นปากของผมเนี่ยเฮ้ย บูมอันนี้น่าจะเป็นบูมใช่ไหมน่าจะเป็นบูมลมนะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นบูมลม เอ้ยตัวมาเยอะมากเลยว่ะ คลิปนี้ถือว่าได้ลุ้นนะครับได้คือได้ได้ไปฟาร์มอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วค่อยมาทำอีกคลิปอ่ะได้ได้ได้ไปฟาร์มสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะดูอย่างสภาพต่อเนื่อง
เนี่ยมัมมี่ไฟเขาพูดคำว่ามาเว้ยมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้มา โอ้ยมาที่ปนน้ำ แม่มดตอมมาหาลุงมา
Two hours later.
เอ้ยเออและและเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอนี้โอเคโอนี้ไฟ เฮ้ยแต่ทำไมคือไอ้นี้ผมมันได้แต่ธาตุไฟวะเนี่ยแม่งบั๊กปะวะ เฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะออกเยอะอยู่นะแต่ถ้าจะมาห้าดาวมันก็คงไม่น่าเกลียดหรอกนะทิ้งทวนหน่อยทิ้งทวนหน่อยเออไป ยังเงียบอยู่ใช้ได้หลายตัวอยู่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ กิฟฟอน เมแกนเออ ห้าดาวห้าดาวห้าดาว โอ้โหกลิมใช่ไหม ใครอะลิสไฟอีกแล้วว่ะธาตุไฟอีกแล้วลิสไฟครับผม อีกสิบห้าแผ่นเท่านั้นต่อเนื่อง โอ้เริ่มเจ็บคอแฟรงเกนสไตล์ลม เมแกนน้ำ รัวรัวผ่าเรือเรือผ่าเรือเรือ โอ้โหไฟอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแจ็คโอเลนทันไฟ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมมีแต่ไฟต่อเนื่อง
นักล่าหัวน้ำ มัจจุราช นักธนู
เฮ้ย ห้าดาวห้าดาวเฮ้ยโอกากอยเอ้ยหลอกกูหนึ่งครั้งจะมาหลอกกูครั้งที่สองไม่ได้แล้วนะ กากอยครับผม เหลือแค่เจ็ดแผ่นไป กากอยมัจจุราช และ ต่อไปอินุ ต่อไป มิโนทอน้ำ ต่อไป อีกสองใบเท่านั้นต่อไป โอ้นักล่าก้าหัวและ สุดยอดไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยคลิปวิดีโอนี้กะจะเปิดสักสิบนาทีต่อไปนะถ้าร้อยแผ่นเนี่ยต้องแม่งสองคลิปแล้วดูนะว่าผมจะพาออลมกลับมาหาทุกๆคนได้หรือเปล่า ไป เออโจรทะยานมาเลยลูกพ่อโอ้ my god ไฟอีกแล้วตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมหน้าตามันไม่เก่งเลยอะ Slayer ไฟทำไมหน้าตามันดูไม่เซียนเลยวะโอ้ my god dude โอ้ และนี่ก็คือกิจกรรมนะครับที่ผมบอกผมเปิดสามดาวใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือคะแนนสามดาวมันขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ คะแนนเนาะแล้วตรงนี้ก็จะแบบทบคะแนนให้ดูดิเห็นไหมหุยหุยเรามีสี่ดาวอีกอันนึงอาจจะอาจจะมาตัวนี้ก็ได้ จะมาตัวนี้ก็ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยผมถึงบอกว่าเล่นตอนนี้แม่งคุ้มมากคุ้มมากนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะเล่นตอนนี้แม่งคุ้มมากคุ้มมากจริงขอขอแบบตัว พี วี พี เฟี้ยวเฟี้ยวให้ผมได้ปั้นบ้างเถอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์ม rune แล้วก็ปั้นตัว พี วี พี ไป เออนะโมนะโมมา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  กดือ โอ้โหโจรแฟนทอมไอ้สัตว์เจ็บกระดองใจเลยว่ะขออนุญาตเลยแล้วกัน เอานะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบสายกาชาอย่างผมนะครับอย่าลืมกด follow ช่องผมไว้ด้วยนะครับและพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้เลิกไปนะครับหรือว่ายังไม่ได้เข้าเกมเป็นระยะเวลานานหรือยังไม่ได้ลองนะครับ Summoner War Sky Arena ผมบอกเลยว่าเล่นพร้อมผมได้เลยนะครับเติบโตไปพร้อมกับผมนะครับถามผมได้เลยนะครับว่าปั้นตัวอะไรอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะหาคำตอบมาให้นะครับเพราะว่าเราจะโตไปพร้อมกันผมก็ต้องศึกษาข้อมูล อาร์ ที อะไรอีกเยอะรับรองนะครับจะมีคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกเยอะเลยนะครับสำหรับเกม Summoner War นะครับผมโอ้โหอยากลองแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากลองนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมใหญ่ด้วยนะครับซึ่งเราปั้นทีเดียวแม่งคุ้มมากเลยนะครับผม ตัวเกมก็ส่งเสริมเราด้วยกิจกรรมก็ดีด้วยนะครับผมเราก็ทีมไปไวนะครับผมโอเคดวงเราดีด้วยมันก็จะดีโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับเจอกัน